เลิกเหล้าเลิกจนครับ คุณ Wuthisak Anarnkaporn ครับ
สวัสดีครับ ผม Wuthisak Anarnkaporn นะฮะ ชื่อเหมือนหมอสิวแต่เป็นครีเอทีฟโฆษณานะครับ ก็ผมก็เป็นเพื่อนที่ยี้ๆนะฮะ ที่ไม่รู้หายไปไหน แล้วก็มาทำงานอยู่เอเจนซี่นะฮะ ที่ตบมือเนี่ยคนเอเจนซี่ทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็เดี๋ยว ลองดูงานบางส่วนที่ผมเคยทำดูก่อนแล้วกันนะครับ ครับผมก็ ผมเป็นครีเอทีฟนะครับที่มาจากสายของโฆษณา ซึ่ง อยู่ใกล้เคียงนะฮะกับกิเลสหรือความโลภซึ่งต่างจากจีวรพระมากนะครับ โดยหน้าที่ของโฆษณาอย่างที่พวกเราทราบกันอยู่แล้วนะฮะก็คือการถ่ายทอดนะครับ ข้อมูลนะฮะทาง marketing นะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นการให้รายละเอียดของ Product หรือว่าเป็นการสร้างความชื่นชอบให้กับแบรนด์นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าพูดตรงๆมันก็คือ เรื่องน่าเบื่อนะฮะ หน้าที่ก็คือการใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไปผสมกับความน่าเบื่อเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนมัน ให้กลายเป็นความน่าสนใจนะฮะหรือว่าความสนุกสนานนะครับ ซึ่งความยากของมันเนี่ยอยู่ตรงที่ทุกอย่างเนี่ยจะต้องถูกทำภายในเวลาที่จำกัด แล้วก็ต้องทำให้ได้ทุกครั้งนะฮะ หมายความว่าถ้าแต่งเพลง10เพลงต้องเพราะ10เพลงนะครับ เพราะว่าลูกค้าแต่ละรายที่มาหาเราเนี่ยคงไม่ได้มีใครคาดหวังว่างานตัวเองจะด้อยกว่างานของที่เราทำให้คนอื่นนะฮะ ซึ่งความยากของมันก็คือ เวลาเราทำโฆษณาออกมาเนี่ยเราต้องไปแข่ง นะฮะกับ แบรนด์ที่เป็นคู่แข่งซึ่งเขาก็มีครีเอทีฟเหมือนกันนะฮะแล้วก็ทำงานออกมาสู้กันเพราะว่าเราต้องสู้กับครีเอทีฟคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ ต้องสู้กับงานของตัวเองนะครับที่เคยทำไว้แล้วในอดีตด้วยซึ่งนี่เป็นความซวยที่มากกว่าเดิมนะฮะ เหมือนกับทุกคน ผมก็มีส่วนผสมนะครับในการที่จะเอามาใส่ในตัวงานที่ จะทำให้ตัวเองสบายใจได้มากขึ้นอีกนิดว่างานมันเข้าใกล้ ความโดดเด่นนะฮะมากกว่าโฆษณามาตรฐานปกติอีกสักนิดนะฮะ ซึ่งเช่นเดียวคนอื่นที่ผมเชื่อว่าครีเอทีฟคนอื่นก็มีเหมือนกันซึ่งบางคนอาจจะเป็นภาพที่สวยงามนะครับหรือว่าคอนเทนต์ที่ตลกหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่า สำหรับผมเนี่ยผมพูดเป็นกลมๆนะฮะเป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษเนี่ย ส่วนผสมนี้ผมเรียกว่า Impact นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใหม่เลยสำหรับคนที่ทำงานในวงการแบบพวกเรานะฮะทุกคนก็รู้นะฮะแต่ว่าปัญหาคือผมเชื่อว่าการตีความคำคำนี้ต่างกัน นะครับ ในการทำโฆษณาเนี่ยผมจะได้ร่วมงานกับคนเยอะมากนะทั้งลูกค้าทั้งผู้กำกับทั้งช่างภาพนะฮะทั้งฝ่าย client service นะฮะกับคนมากมายเนี่ย มันก็มีคนที่แปลความหมายของคำคำนี้ Impact แปลว่าการใส่ข้อมูลของ Product ลงไปได้ให้มากที่สุดภายใน 30 วิทั้งภาพเสียงและตัวหนังสือนะฮะ ไปจนถึงกลุ่มคนอีกประเภทหนึ่งซึ่งผมอาจจะเชื่อมากกว่าว่าคนกลุ่มนี้ เข้าถึงคำว่า Impact ในความหมายของผมนะครับแล้วผมก็พยายามจะศึกษาเรียนรู้นะฮะจากคนเหล่านี้แล้วก็สรุปมาเป็นคอนเทนต์นะฮะที่ผมใช้เป็นหลักยึดในการทำงานของผมนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ย Impact มันเหมือนอย่างเงี้ย จะต้องให้เครื่องบินบินชนตึก World Trade กี่ครั้งคนถึงจะจำได้ การก่อการร้ายเนี่ยมีมานานแล้วนะครับมีมานานมากแต่ว่าผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ เป็นการสร้างแบรนด์ให้กับการก่อการร้ายใหม่นะ เหตุการณ์นี้นี่เกิดมาประมาณ7 ปีแล้วนะครับแล้วก็ ที่สำคัญมันเกิดขึ้นอีกซีกโลกหนึ่งนะฮะตอนที่เกิดขึ้นนี่ผมเรียนประมาณปี1ปี2เองครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ภาพมันยังติดตาผมจนถึงตอนนี้อยู่เลยฮะ ซึ่งไอการสร้างแบรนด์ของการก่อการร้ายตรงนี้ผมมองว่า มันนำไปสู่ action นะฮะ action ของไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายอื่นๆด้วยกันนะฮะหรือกลุ่มต่อต้านการก่อการร้าย ซึ่งนั่น มันทำให้เรารู้สึกว่าเริ่มมีกลิ่นของการหมุนของเงินจำนวนมหาศาลแล้ว ซึ่งผมรู้สึกว่าความ Impact เนี่ยสร้างสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า บินลาเดนเนี่ย genius ที่เขา approve ให้ทำโปรเจกต์นี้ คือเราเห็นภาพนี้เนี่ยนี่คือผลสุดท้ายออกมาแล้วไงฮะเราไม่ค่อยได้คิดว่าเฮ้ยก่อนที่เขาจะเรารู้แหละว่าตอนทำมันยากแต่ผมว่าที่ยากกว่าคือตอนที่เขามานั่ง brainstorm กันนะฮะ นึกภาพผู้ก่อการร้ายมานั่ง brainstorm กันอย่างซีเรียสนะฮะไอคนที่เสนอมันก็บ้าพอที่จะบอกว่าเฮ้ยเอาเครื่องบินบินชนตึก World Trade แม่งเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไม่ใช่มุกนะเว้ย การที่เขากล้าจะเสนออย่างนั้นและไอคนอนุมัติก็บ้าพอที่จะทำเนี่ยมันถึงทำให้เกิด Impact แบบนี้ขึ้น ซึ่งถ้าลองถามกลับว่าถ้าเป็นตัวผมเองนะครับ ถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าถ้าผมเป็นบินลาเดนผมจะ approve โปรเจกต์นี้ไหมนะฮะ เราลองมา จำลองสถานการณ์ขึ้นมานะครับว่านี่คือการ brainstorm ของผู้ก่อการร้ายนะฮะ ผมที่นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะเนี่ยอยู่ดีๆก็มีผู้ก่อการร้ายวัยรุ่นรายหนึ่งนะฮะ ที่พยายามจะเสนอว่า เอาเครื่องบินชนตึก World Trade กันดีกว่า ผมเชื่อเลยว่า ผมหรือว่าลูกค้าหรือว่าคนที่มีสิทธิ์ในการอนุมัติเนี่ยอาจจะตอบกลับไปว่า อะไรที่ทำให้มึงคิดว่าหน้ากูเหมือนสปิลเบิร์กวะ มึงไปเสนอฮอลลีวูดนู่นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะกลับมาทำระเบิดดีกว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยงานที่ได้เนี่ยมันก็จะออกเป็นอะไรที่เหมือนเดิมครับ แต่ผู้ก่อการร้ายวัยรุ่นคนนั้นก็อาจจะพยายามอธิบายกับผมว่า เฮ้ยแต่การทำระเบิดมันซ้ำแล้วนะเว้ยมันซ้ำจนไม่รู้จะซ้ำยังไงแล้วนะฮะ ผมก็อาจจะตอบเขากลับไปว่า ก็เพราะแม่ง work ไงมันถึงทำ เขาก็พยายามจะยืนยันและอธิบายผมต่อว่า เฮ้ยแต่มันจะไม่มีใครจำได้เลยนะเว้ยว่าผลงานชิ้นนี้มันจะเป็นของใครนะฮะ แล้วผมก็จะตอบเขาไปด้วยคำตอบที่คลาสสิกที่สุดนะฮะ ห้องประชุมมันเป็นอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็สุดท้ายงานที่ออกมานะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ฮะ เดาได้นะฮะ ผมต่อให้โลโก้ใหญ่กว่านี้ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามจะบอกกับตัวเองนะฮะแล้วก็เตือนตัวเองเสมอนะครับก็คือทำแบบนี้ฮะ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ คือผมพยายามจะบอกตัวเองเสมอให้ทำแบบนี้ครับ คือกล้าฮะกล้าพอที่จะหนีออกจากความเคยชิน หนีออกจากสิ่งที่คนอื่นเคยทำแล้วมัน work แล้วมันประสบความสำเร็จนะฮะ นั่นหมายถึงว่าถ้าคนอื่นเขาทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย ถ้าเราไปทำตามเนี่ยมันไม่มีวัน peak เท่าเดิมอีกแล้วฮะ แล้วผมก็พยายามจะ convince ให้ลูกค้าเนี่ยบ้าไปกับผมด้วย แต่ว่าส่วนมากจะแพ้นะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยแล้วก็รวมทั้งตัวผมเองด้วยเนี่ยมักจะลืมว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งหมดนะฮะในการทำโฆษณาหรือ communication เนี่ย มันคือการซื้อใจฮะ มันไม่ได้เป็นการสู้ด้วยข้อมูลหรือเหตุผลนะ อันนี้ผมจำเขามานะฮะ ผมอยากจะให้งานที่ผมทำเนี่ยมันเหมือนการ์ตูนนะครับ